俺は彼女が好きさ。
ฉันชอบเธอนะ
俺にとても似てる。
เธอนั่นดูเหมือนฉันเลย
頭が良くて計画的。
ค่อนข้างฉลาดและมีการวางแผน อ๋อเหรอ สวัสดีครับผมก็พบกันอีกครั้งหนึ่งใน Furi Part ที่ 7 หลังจากเคลียร์ The Song ไปแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวที่ 7 แล้วนะครับผม
1 から10 で表すなら11 ってとこ。
จากระดับ1ถึง 10 เธอนั้น 11 และเธอให้ตัวเองตั้ง
彼女は12 というまで。
12 หมายถึงความอัจฉริยะหรือความสุดยอดของเธอกันแน่นะ แล้วก็มีโดรนจับอะไรวะเนี่ย เดินมา เดินเฉยๆ
スキャン開始。
ทำการสแกนตัวนะจ๊ะ
敵は武器を装着。
คู่ต่อสู้นั้นมีอาวุธ
グラフェン複合サーベル、自動レーザー小銃。
มีกระบอกปืน และปืนเลเซอร์อัตโนมัติ
範囲200 メートル。
ระยะ 200 เมตร
能力最大。
ความเข้มข้นสูงสุดเลย
心拍数
อัตราการเต้นหัวใจ
8bpm。
8 BMP
最大速度毎時73km。
BPM 8 BPM ความเร็วการวิ่งสูงสุด 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
構造的欠陥なし。
ไม่มีร่องรอยเสียหาย
DNA を分析中。
กำลังวิเคราะห์ DNA
エラー、DNA 不明。
Error DNA ไม่ค้นพบ
覚えておけ。
จำไว้
彼女にとって全てはゲームだ。
ทุกอย่างของเธอคือเกมแต่การพ่ายแพ้ไม่ใช่ทาง
負ける選択肢のないゲーム。
10 メートル。
เลือก 10 เมตร ก็หมายความว่าคือเธอนั้นเป็นพวกแพ้ไม่เป็น
5 メートル。4、
เป็นพวกไม่ยอมแพ้ง่ายๆนี่เอง
3、
ไม่ยอมมารับความพ่ายแพ้สินะ
2、
ฉันก็เข้าใจแล้วก็ล่วงลงไปเฉยเลย
1。
เฮ้ย ลงมาอย่างเท่ แม่ใครมาอีกอะเนี่ย เธอเองเหรอ
これであなたは私のもの。
หน้าเป็นของฉันแล้วนะ มองอะนะ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
やっちまいな。
เอาเจ้าเด็กนั่นมา
これは本番よ。
ไอ้เจ้า โอเค งั้นเราต้องเผชิญแบบไอ้นี่เป็นเกมมันเนี่ย นี่เรามาเล่นเกมของนางกันเลย ได้ เทคนิคก็คือเราจัดการโดรนก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งไปหาตัว ไม่งั้นมันจะวุ่นวายลำบาก กระสุนทีมันก็ไม่ใช่เล่นๆ นั่นไง เจอแล้วว่าแล้ว โอ๊ย มันเนี่ยต้องระวังโดรนอ่ะ โดรนมันเยอะมาก โอ้ย ยิงจังเลยไอ้พวก ให้มันเล็งก่อนไหม ยัง มันไปแล้ว มันไปแล้ว เมื่อกี้เห็นเงาลางๆอยู่ Predator ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เล็งมา ทีนี้ก็ตีเลย โอ้โห ระวัง ระวัง โอเคได้อยู่ได้อยู่
期待を裏切らない人がやっと現れたわ。
ในที่สุด คนที่ไม่ยอมสิ้นหวัง
もう少し遊びましょうよ。
ก็มาแล้วมาเล่นกันต่อได้ โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ก็เดินระวังหน่อยต้องระวังโดนแล้วก็ตกตึกด้วยนะฮะมันจะมีระเบิดวางด้วย เกมวางแผนเธอเป็นจอมวางแผนเธอเลยวางกับดักได้ตลอด8
9、10。
9พร้อมหรือไม่ฉันมาแล้วนะ
できていようといまいと突撃。
มันอยู่ตรงนู้นเหรอ เอามาเอามาเอามาเล็งมา เฮ้ยโดนไปจะได้ไม่เป็นไร มาเดส มาโอ้ ก็ไหวอยู่นะ ชาร์จไปก่อนเลยอันนี้ชาร์จรอเลย นั่นแหละ damage จะได้แรงๆ มันตีทั้งหมด3ครั้งถ้าเราตีโอ เคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
コンフォートゾーンからおびきだ。
มันหลบมันหลบมันหลบเหรอฮะมันหลบเหรอฮะ โอ เคทีนี้ต้องไป เราเหลืออีกประมาณ4ชีวิต มันเหลือ4ชีวิตไม่ใช่เรา เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบกันหูย
負けてもいいのよ。この状況でできることといったらそれだけだから。
เฮ้ยโอ้ยมันเยอะจังเลยวะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วถอยก่อนถอยก่อน ห้าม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  อย่างเงี้ยโดนเล็งยิงฟรีโอเค มาอยู่ตรงข้างหน้าโอเค อย่างนี้แล้วกันอ้อมอ้อมอ้อมโอเคมาข้างล่าง เอาใหม่อีกรอบมา เฮ้ยโอเคโดนแล้วหนึ่งโอเคไป
絶対フェアプレイなんて誰も言っていないわ。
ไป มาเลงเดมา สู้นะเว้ย โดนเยอะโดนเยอะ ครึ่งหลอดแล้วอะ
コンフォートゾーンからおびき出すあなたのやり方。
โดนเดโดนสตันแดก <laughs> สตันแดกเข้าไป เออท่าสวย
確かに
เหลืออีก3 ชีวิต
評判通りね。
อ๋อเก่งดีนะเนี่ยอ๋อ มาทีนี้ล่องหนแล้วเราลองเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โดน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  หนึ่งโดนเคาน์เตอร์
そんなバカな。
โอ้ย พลาดไปหน่อย เฮ้ย โดนไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่เละยังไม่เละ
ちょっと全力で攻撃したらどう？
ระวังระวัง มาคิดจะมาล่องเอาอีกแล้วเหรอ ไม่เข็ดอุ้ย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  ไม่เข็ดเลยใช่ไหม มาโอ้โห มาชาร์จก่อนเลย มา เรียบร้อยโดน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  โดนเอาโดนสตันโดนไปดิเอาไปดิ เล่นซะเยอะเลยนะโดนโดน
スキルに頼るのは運頼みすぎ。
เก่งดีนี่โชคก็มี
大バカ者たち。
โอ๊ยเมื่อกี้ที่เผลอไม่ได้เลยนะ ต้องรอจังหวะใช่ไหมโอเค โดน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 เป็นไงโดนโดน โดนโดนเคาน์เตอร์สวนไป
ちょっと全力で攻撃したらどう？
เอาหน้า ยิงทุกอย่างที่นายมีอ้อท้าได้ก็ได้นะอย่าท้านะเว้ย ฉันน่ะชอบความท้าทาย มาจบ โอ้โอ้ shit no เรียบร้อยโดนโดนโดนหนึ่ง
そんなバカな。
โดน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  โดนมาชาร์จก่อนเลยโดนแน่รอบต่อไป โดนโดนโดนโอเคเหลืออีกชีวิตเดียวมาเดี๋ยวจะจบเรื่องนี้แหละ อย่าให้ต้องพี่โมโห
次のレベルへ。
มาเริ่มระดับต่อไปเลย ทีนี้ต้องหลบอย่างเดียวนะฮะหลบให้เป็นนะฮะ ต้องเก็บรักษาเลือดดีๆฮะ อันตรายอันนี้อันตราย เฮ้ยอุ้ยนั่นไง ระวังระวังหน่อยระวังหน่อยอันนี้ต้องระวังอย่างเป็นพิเศษ โอเค
私が用意したチャン
ต้องรีบรีบรีบยิงโอเค
奪わせはしないわよ。
โอเคระวังระวังระวัง มาโดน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 มา
負けは許せない。
ทีนี้รอบสุดท้ายฉันจะแพ้ไม่ได้
私のゲームだから。
นี่คือเกมของฉันอ๋อเหรอ มันต้องรู้จักพ่ายแพ้บ้าง ฉันเคยดูแต่ละเรื่อง โดน มาชาร์จก่อนเลย ตายทีเดียวชาร์จไปก่อนเลย เอา จบเกมมาเกมจบแล้ว โดน ตาย เอาไงล่ะเธอจะสู้ต่อไหม เอาเป็นไงดีล่ะ ยืนเท่แล้วเนี่ย
もういいわ。
ออกกันที
手動制御実行。
เปิดระบบยิงอัตโนมัติ เอางี้ใช่ไหม ฟุบเร็วแบบ The Flash ไม่เห็นไม่เห็นนะดิ เชื่อแทง ทะลุถึงหัวใจ ตาย
素晴らしかった。
สุดยอดไปเลยนะ
彼女のゲームで負かしたぞ。
เฮ้ยนายเนี่ยเอาชนะเกมของเธอได้
ま、彼女はズルしてたんだが。
ก็เธอเป็นผู้ขี้โกงอยู่แล้วนะ <laughs> ไปแล้วเดินต่อไป
彼女は俺の計画をどうするつもりだったんだろう。
สงสัยจริงๆว่าเธอนั่นเนี่ยเป็นคนทำแผนฉันหรือเปล่านะ
成功の確率はどれくらいだったのか。
โอกาสที่เธอจะให้ความสำเร็จนั้นมีเท่าไหร่กัน
でも俺らは確率論に頼るようなことはしない。
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมานั่งค้นหาความเป็นไปได้นี่
心にあるものを信じている。
เรากำลังค้นหาว่า
チャンスにかける。
อะไรอยู่ข้างในนี้ รับโอกาสมาแล้วเจอกันใน part ที่ 8 นะครับแล้วเจอกัน